ก็คือว่า วันนี้ก็จะมาเล่น New Thing ในโทรศัพท์นะครับทุกคน ก็ฟาร์มผลไม้รวมนะ เมื่อคืนผมก็ไปฟาร์ม กระหล่ำกับ แครอทมา สองอันนี้ ผมว่าเล่นนานแล้วแหละ New Thing แต่ก็ไม่ได้นานมาก ผมว่าได้สิบเอ็ดชั่วโมงเอง แล้วก็เต็มแล้ว ก็ไปเก็บที่ต่อไป โอเค เต็มหกสิบละ ทับ จี พี เอส ให้ทำงาน แล้วเรามีแค่ละ มัน ไปเก็บเห็ดก่อน เราจะไปเก็บเห็ดก่อนนะทุกคน ไปซื้อรถมา นี่ ดูแมปก่อนแป๊บนึง โอเค ลงมอดภาพสวยในมือถือมาด้วยไง นี่น่าจะเป็นงานไม้นะที่ผมจำได้ ขึ้นรถเลย ปึ๊บปึ๊บโอเค ถ้ารถพังเนี่ยเดินยาวนะครับ <coughs> เกมนี้เสร็จก็ไปเก็บมะนาวต่อ เราจะไปเก็บมะนาวต่อนะทุกคน อืมเบรกอย่างยาวพี่ เสียงดังพอ จอดรถนิ่งอ่ะนี่ เก็บไปนะครับไม่ต้องตัดอะไรทั้งสิ้น <coughs> ผมก็เพิ่งตื่นนะก็ไม่ค่อยมีแรงจะพูดเท่าไหร่ อืม ได้ข่าวว่ามีงานเก็บรังผึ้งใหม่เป็นอาชีพเสริม จะลองไปทำดู ว่าจะเป็นยังไง รอชมในรอชมในคลิปหน้า มันจะรวยไหมเนี่ย รอชมรอชมอ่ะ เอ้ยไม่ใช่งานเก็บรังผึ้งงานเลี้ยงรังผึ้งอ่ะอืมตัว ต่อไปเราก็จะไปเก็บมะนาวมะนาวจำทางได้หรอ ครับ อยากเก็บเงินซื้อรถซื้ออะไรกัน ผมขอไปหาดูว่า ขอไปหาดูในช่อง YouTube พี่บ่าวก่อน ว่า มันเลี้ยงยังไงนะรังผึ้ง สิบสี่ ผมไม่รู้นะว่าผมจะเล่นเซิร์ฟนี้นานไหม ขออนุญาตเก็บยาวๆเลย No, no. เดี๋ยวตัดตัดไปตอนเก็บเสร็จเลยแล้วกันนะทุกคน โอเคครับมันนี่ก็ อะไรเนี่ย มันก็เหลืออีกห้าอันนะครับทุกคนเลย เก็บอีกห้าครั้งนะอันนี้ก็ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็จะตายแล้วครั้งที่สองนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวรอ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  ต่อไปเราก็จะไป งานเก็บมะนาว ก็ทับ จี พี เอส ไปเหมือนเดิมมันจะยากตรงไหน <coughs> เพิ่งตื่นนะทุกคนก็มาอัดเลยผมรักคุณดูขนาดไหน คิดเอา โอ้ยเนี่ยมันตามมาแล้วอะ ลืมเก็บ ดูก่อนดูก่อน หกสิบละมีที่เก็บมะนาว มะนาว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  เดี๋ยวซื้อรถมาใส่ของนะผมไม่ใช้ ลงมาครับอืม ดีจัดเลย เป็นดีจัดเลยพี่น้อง นี่ไงนี่ไง ไม่มีคนเลยวะเฮ้ย โอ้เช้าจัดอะตอนนี้ผมว่า ดูเวลาดู อ่ะ เจ็ดโมงยี่สิบเจ็ด คนเล่นสี่สิบ ไม่น่าจะมีคนปกติ คนเล่นสองร้อยสามร้อยนะ ถ้าเวลาพีค อืมโทษ <coughs> ไปแล้ว อยากสตรีมเกมเว้ย ขออนุญาตเก็บยาวๆนะครับฟู่ นี่ต่อไปหัวไชเท้าขับอ้อมๆไปเหมือนเดิม ไม่ยากไม่ยากเลย ใช่เปล่าวะ ครับด้วย โอ้โหพิมพ์ผิดดู พิมพ์ผิดอีก ทำงานหัวไชเท้า ใช่ใช่ใช่ขับอ้อมไม่ได้ สมองก็จะหมดเนี่ย อืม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  คิดว่ามีคนดูไหมคลิปนี้ผมว่าไม่มีแน่เลยว่ะใช่ เราดูเราดู จะมีก็ได้ดูตัวเอง เมื่อคืนตำรวจเข้าเจ็ดคนอะเข้าเวรเจ็ดคนอะ ตอนนี้ <coughs> สูญไปหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวตัดตัดตอนไปเก็บเสร็จเลยแล้วกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวค่อยเจอนะตอนเก็บเสร็จ โอเคครับตอนนี้เราก็เก็บ ไอ้มะนาวเสร็จแล้วเราก็จะไป ที่มาใช้เท้าต่อ <coughs> สตาร์ทรถ ออกไปนะครับ อู้ อู้รถคว่ำ ตายเรียบ รถคว่ำทุกคนเราต้องวิ่ง เราต้องวิ่ง ต้องวิ่งไปแล้ว เหมือนเดิม เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงแป๊บนึงเข้าห้องน้ำก่อน มาแล้วครับทุกคน กลับมาแล้ว เราต้องเดินไปไหนเนี่ย <coughs> โหรถคว่ำ รถคว่ำ เดี๋ยวทับ จี พี เอส ก่อนใช่ เออ ทำงาน มาช่วยเท้า กูมาคนละฝั่งเลยเว้ย สมองเบลอ ผมน่าจะเผาไอ้รถเริ่มต้นไว้นะทุกคน เซ็งเลยว่ะทุกคน เดี๋ยวเก็บหัวไชเท้าเสร็จแล้วก็ โอ้โหชีวิต ชีวิตจะตายแหลกไม่ตายแหลก โอ้โห โอ้โห โอ้คุณ กูว่ากูตายคักๆเลยว่ะ เดินข้ามเขานี่ไอ้หนุ่มไหม เฮ้ยตกไหมเนี่ยตกไหมเนี่ย ไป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  ไม่ตกหรอกทุกคนผมอะ ไอ้ลงไปกูจะตายไหมเนี่ย เอ้ยกูว่ากูตายกูไม่ตายว่ะ <coughs> เก็บของแล้วกัน ตัดไปตอนเก็บเสร็จเลยละกันจุ๊บ ก็คือว่า เก็บเสร็จแล้วนะครับทุกคน ทั้งหมดนะเราก็จะไปวิ่งไปตลาดดีครับ ขอขอย้ำอีกทีนะว่ารถได้หายไหม อึ๊บ ไม่มีรถส่วนตัวไปที่บ้าน วิ่งเหมือนเดิมครับ กูจะท่อ <coughs> ไม่ตัดด้วยให้คนดูมันดูเหนื่อยๆไปกับผมเนี่ย ผมเป็นคนใจดีวะเฮ้ย กรุณาตรวจสอบที่เผา ครับ จี พี เอส จุดเผาเลย มันก็เลเบลแล้วก็เด็กใหม่ไปเหรอจุดเผารถอ่ะ <coughs> เก็บหน้าก็จะไปเก็บ ไปเลี้ยงรังผึ้งนะทุกคน รอดูกูได้ยืนนานแน่เลยว่ะ <coughs> ช่วงนี้ต้องรีบนะครับทุกคน เราจะขายได้สองหมื่นเลยนะ ราคาตอนนี้มันขึ้น สี่ร้อยนะครับ ขายสามสิบ สี่ร้อยคูณสามสิบได้ สี่หมื่นก็ไม่รู้นะเดี๋ยวดูก่อน โอ้ยมีคนขับรถผ่านมาไม่ว่า เดี๋ยวเขาใจดีเราขึ้นด้วย โอ้ยวิ่งนานเลยว่ะ ใกล้ๆนั่นเลเบลเนี่ย จะเป็นเลเบลเดี๋ยวตัดตัดไปตอนถึงที่พาวเลย มาทุกคนเราก็วิ่งถึงตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยว อีกนิดเดียวนิดเดียวก่อน จะถึงหน้าเลเบลแล้ว ไอโพแล้ว วันพันพันกว่าเรื่องจริงๆนี่ไอ้ ไปโพนั่นอีก ก็ผมทำกุญแจแล้วเนี่ย จกปูนเนี่ยอะไร มึงขับไปเรื่อยๆมึงไม่สนกูไอ้ชาติ มึงไปเลย มึงช่วยผมมาครับมึงมี รถเริ่มต้นดีกว่าไอ้เหี้ย เริ่มต้นดีกว่าเยอะเลย เดี๋ยว เบิกเบิกต้อง ไม่ได้ เบิกเบิกต้อง อะไร อย่างนี้เล่นง่ายๆ ครับ G B เอ เออไม่ใช่ที่ตลาดกลางนะ ขับไปเลยนะ ขอดูกันขับไปตรงไหนได้ อืมโอเคโอเค น้ำมันจะหมด น้ำมันจะหมด คนน้ำมันจะหมดแล้ว น้ำมันจะหมด อืม อืม ต้องรีบนะต้องรีบ ไม่รีบไม่ได้นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมตัด ตอนที่โพเสร็จนั่นแหละนะ ครับทุกคน ใช่ไหม ตอนนี้ โพก็ยังไม่เสร็จเหมือนเดิมนะครับทุกคน ใช่แล้ว โพยังมาแล้วทุกคน ช่วงนี้ราคามันอัพอ่ะมัน ได้สองหมื่นแล้วปะ สองหมื่นแล้วปะอืมจะตัดไปตอนเสร็จเลย และขณะนี้ก็โพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พร้อมขายเป็นที่เรียบร้อย มาดูกันได้เงินกี่ เดี๋ยวขายเหล็กกู้เหล็กหมดเลยนะ ปุ๊บ หมื่นทองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับลิงก์ที่ถอดเดี๋ยวผมหาเจอเดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างไปแล้ว